ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ กับการรีวิวเหยื่อปลอมทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อ ตกปลาช่อนปลาชะโดหรือว่าปลากระโถบนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมมี ช่วงพิเศษนะครับ จะมานำเสนอนะครับ เป็นการ วิเคราะห์แล้วกันนะเป็นการวิเคราะห์ของแนวทางของผมนะครับ ใน การจะมาพูดถึงเรื่องเหยื่อ กบยางนะครับ กบยางแบบนี้ นะ กับ เหยื่อประเภทซอฟต์พลาสติกหรือว่าหนอนยางปลายางครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ช่วงนี้เนี่ยต้องพูดเลยว่าบ้านเราเนี่ยเป็นกระแสโด่งดังนะครับ เรื่องของเหยื่อยางเนาะไม่ว่าจะเป็นกบยางหรือว่าเหยื่อพลาสติกนะครับเอ่อซอฟต์พลาสติกเนาะหรือว่าปลายางนะเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างมีความเหมือนกันอย่างไรนะครับ มารับชมกันเลยครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรกเหยื่อประเภทไหนตีไกลกว่ากันนะครับเหยื่อประเภทไหนตีไกลกว่ากันนะ อันนี้ผมขอเทียบเหยื่อที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะอ้าวผมจะขอเป็นเจ้าตัวนี้กันนะ กบยางนะครับ กบยาง Fishing Easy นะครับ เดิมๆนะ ผมขอพูดแบบเดิมๆโดยที่ไม่ต้องไป แต่งหรือว่าไปเอ่อ ไปแต่งให้มันหนักขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นนะ ผมขอเลือก อ่าปลายางตัวนี้นะครับ อ่าค่อนข้างสูสีกันนะ ในการวิเคราะห์ของผมนะก็คือจะพูดตามความจริงที่ผมใช้เลยนะครับ ผมขอพูดว่าเหยื่อกบยางตีไกลกว่า นะกบยางตีไกลกว่านะครับ ไกลกว่าพวก เอ่อปลายางนะเหตุผลที่มันตีไกลกว่านะครับ หรือว่าที่นานาก็คิดเหมือนกันนั่นแหละนะอันดับแรกเลยคือมันมีการถ่วงน้ำหนักอยู่ในตัวนะครับ ก็คือมีตะกั่วฟิวหรือตะกั่วแผ่นอ่าอยู่ในตัวยางนะครับ เวลาที่เราหวดหรือตีออกไปเนี่ย น้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะมันจะ เอ่อ smooth กว่าทำระยะได้ดีกว่าเจ้าพวก soft พลาสติกหรือว่าปลายางพวกนี้เนี่ยปลายางพวกนี้เนี่ยจะทำน้ำหนักโดยอาศัยตัวของมันเองนะครับ คือ มันจะมีน้ำหนักที่กระจายน้ำหนักเอ่อไม่มีมวลแน่นเหมือนตะกั่วพวกนี้นะครับ หรือถ้าหากว่าใส่เบ็ดเดียวแล้วใส่ตะกั่วใต้ท้องเนี่ย มันก็ ผมคิดว่าทำระยะยังสู้กบยางไม่ได้ แล้วก็ความแม่นยำนะครับ สู้กบยางไม่ได้นะ อันนี้ผมขอฟันธงนะ ในความคิดของผมในทฤษฎีเออใน การที่ผมใช้มาจริงๆนะในมุมมองของผมกบยางนะครับ ตีไกลกว่า และก็แม่นยำกว่าอ่า นะครับ ต่อมาครับต่อมาข้อที่สองอันนี้เป็นคำถามของนานานะจากเอ่อช่องของผมนะครับเขาถามมาใต้ใต้คอมเมนต์นะเอ่อก็ ถามว่าแบบไหนปลากัดดีกว่ากันนะฮะแบบไหนปลากัดดีกว่ากันนะครับอ่ารอบนี้ผมขอยกมาเป็นเหยื่อกบยางของนบัตนะครับ วี แอล สาม กับตัวนี้แล้วกันเป็นเหยื่อ skipping ของค่ายนันเอกบางพลีนะครับสไตรเกอร์จิ๋วอ่ะ อันไหนปลากัดดีกว่ากันนะครับ ต้องขอพูดเลยว่าขอยกตัวอย่างเป็นหมายๆเนาะสมมติเป็นหมายน้ำโล่งหมายน้ำโล่งนะครับผมก็คิดว่ายังเป็น กบยางดีกว่านะ กบยางยังไงก็ตัดกัดดีกว่านะครับ หมายลกๆลกๆผมก็ยังเชียร์กบยางนะครับกบยางยังไงก็ มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ได้ตัวเยอะกว่านะครับทำไมผมถึงเชียร์ว่ากบยางมีเปอร์เซ็นต์กัดดีกว่าอันดับแรกเดี๋ยวขอพูดถึงเหยื่อที่มีตัวเบ็ดแล้วกัน ข้อแรกนะครับ เหยื่อกบยางมีเบ็ดสองทาง เนาะอ่ะสองทางเปิดมา โป้งเดียวนี่จอดเลยเนาะ ส่วนเอ่อปลายางหนอนยางอย่างเนี้ยมันมีแค่ทางเดียวนะครับ อ่าเป็นเบ็ดซิงเกิลเนาะ ตัวเดียว โอกาสของกบยางเนี่ยก็จะมีมากกว่า เจ้าปลายางแล้วเพราะว่ามันมีเบ็ดถึงสองตัวนะครับโอกาสก็คือสองแต่อันนี้โอกาสมีเพียงแค่หนึ่งนะครับอ่า เนาะ ก็จะมีโอกาสที่ได้ตัวเยอะกว่านะครับ
Okay.
อันดับที่สองที่ผมคิดว่ามันกัดดีกว่านะครับ ก็คือ เป้าของกบยางนะครับน่าสังเกตเป้าของกบยางส่วนใหญ่จะมีลักษณะกลม นะครับกลม และก็ยาวเต็มที่ก็อืมยาวใหญ่เออยาวใหญ่กลมและยาวใหญ่นะครับถ้าเป็นยาวก็ทรงนี้เนาะส่วนปลายางเนี่ยจะเป็นลักษณะยาวเลยนะครับเวลาปลากัดตุ้ม ในลักษณะการปลากัดพุบเนาะ ไม่กัด กัดถ้ากัดข้างก็โดนเบ็ดกัดท้ายก็โดนกัดหัวก็อาจจะกลืนแต่ถ้าหากเป็นพวกปลายางพวกนี้ครับลักษณะมันยาวนะครับนะโอกาสที่มันจะอ่าเอ่อกัดหางก็อาจจะเป็นแบบนี้ เนาะกัดข้างๆก็อาจจะเข้าข้างนี้เนาะบางทีวัดสังเกตเราอาจจะวัดเข้าข้างปากวัดตามั่งนะครับเนื่องจากว่ามันกัดช่วงนี้นะโอกาสที่กบยางจะกัด แม่นกว่าเนี่ยจึงมีสูงกว่า
Okay.
ปลายางนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็เข้าข้างกบยางนะ <laughs> ในส่วนตัวนะในของในเอ่อ ที่ผมเคยใช้มานะอันนี้ผมก็คิดว่ากบยางมีโอกาสกัดแม่นกว่า นะครับ ต่อมาข้อสามนะครับอันไหน มีลูกเล่นเยอะกว่า ลูกเล่นในที่นี้ก็หมายถึงการเคาะการหยุด การกรอนะครับการทำให้เหยื่อมีหลาย action นั่นเองเออลูกเล่นเยอะกว่าอันนี้เนี่ยผมขอเชียร์มาทาง เอ่อเหยื่อยางนะครับ soft plastic เนาะเออปลายางนะครับ เอ่อยกตัวอย่างนะผมจะยกตัวอย่างเอ่อกบยางเนี่ย มันแน่นอนมันตีง่ายเหมือนขี่มอไซค์ auto เลยเออ automatic เลยคือตีไปกอกลับมีสองอย่างกอช้ากอเร็วกับกระตุกมาแค่นั้นนะครับแต่เหยื่อปลายางหรือว่า soft plastic อันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับ เป็นเหยื่อเอ่ออันนี้ผมชอบมากนะใช้บ่อยแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับเป็นเหยื่อฟ้าลั่นนะครับของ เอ่อนาต้มนะครับไทยสตรีทเนาะอ่าอันดับแรกเลยผมขอพูดก่อนว่ามันเล่นได้หลากหลายมากนะเหยื่อตัวเนี้ย นะฮะอันดับแรกเลยคือ ตามต้นฉบับที่เขาให้มาก็คือ ตีไปกอกลับ นะตีไปกอกลับอ่านี่คือ action หนึ่งละ ตีเร็วตีช้ากระตุกอ่าเหมือนกบยางทุกอย่างนะครับแต่อีก action หนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราสามารถ ปลายางแทบทุกตัวนะครับนะนะถ้าหากว่ามันโดนกัดขาสมมติ อันนี้ผมขอแกะเอ่อดึงให้ดูเลยนะส่วนใหญ่ผมก็จะชอบตีลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เมื่อมันโดนกัดขาดไปแล้วนะครับนานาสังเกตไหม เออมันสามารถตีได้โดยที่ action เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแต่ว่า มันสามารถเพิ่มความแปลกใหม่ในการตกปลาได้อีกด้วยนะครับเราสามารถ jerk มาหยุดหยุดหยุดเคาะหยุดหยุดเนาะเออ ลากมาหยุดลากมาหยุดหรือว่าลากมาเร็วลากมาช้านะครับหรือบางครั้งเราอาจจะใส่ตะกั่วเพิ่มน้ำหนักเนาะเหยื่อก็อาจจะจมจมน้ำเนาะประมาณนี้นะเคาะมาใต้น้ำนะหรือว่าจะเพิ่มตะกั่วใต้เบ็ด ตีใต้น้ำก็ยังได้นะครับนี่คือความหลากหลายของเอ่อ soft plastic นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีของปลายางหรือว่าหนอนยางนั่นเองนะครับแล้วก็มันจะมีประเภทนี้ครับเป็นปลายางหนอนยางกับหางยาง ลักษณะนะ เราสามารถเลือกได้หลากหลายมากกว่า กบยางนั่นเองนะมีทั้งเป็นเอ่อหางโบกหางตีนะครับมีหลากหลายนะเอ่อแล้วก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะ ไม่มีหางไม่มี action ซึ่งเราจะต้องสร้าง action ขึ้นเองอ่าอันนี้ก็เป็นความหลากหลายในการตกปลายางนะครับ เนาะอ่า เอ่อประเภทพวกนี้เราจะต้องสร้าง action เองนะครับ อ่าอันนี้ผมก็เชียร์เข้าข้างทาง เหยื่อ soft plastic นะครับ ต่อมานะครับต่อมาเหยื่อตัวไหนคุ้มค่ามากกว่า เหยื่อตัวไหนคุ้มค่ามากกว่ากันอ่าเหยื่อตัวไหนใช้แล้วคุ้มอ่ะพูดง่ายๆนะอ่าผมขอ ยกตัวอย่างเอาเป็นเหยื่อในราคาหลักหนึ่งร้อยอ่ะสมมติผมตีเหยื่อเป็นราคาหนึ่งร้อยบาททุกตัวนะเหมือนกัน เหยื่อในราคาหลักร้อยเนี่ยกบยางเนาะก็จะมีมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นใบหลิวเลยทั่วไปเป็นใบหลิว มี เบ็ดสองทาง นะ ส่วน เอ่อเหยื่อ soft plastic เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใส่ถุงมา แพ็คหนึ่งก็มีหกตัวบ้างสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างแปดตัวบ้างก็แล้วแต่เนาะ เอ่อความคุ้มค่านะครับความคุ้มค่าตรงนี้เนี่ย ผมขอยกให้กบยางคุ้มค่ากว่าเพราะอะไรความคุ้มค่าในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเราอาจจะใช้เหยื่อตัวเดียวตกปลาได้ ห้าหก ตัวโดยที่เรายังสามารถใช้ได้ในครั้งหน้าต่อๆไปนะครับ อ่ายกตัวอย่างกบยางนะครับนานาก็ทุกคนแหละตกมาตัวหนึ่งนี้บางทีได้เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบตัวยังตกได้อยู่เลยนะครับแต่พอมาเป็น soft plastic เนี่ย ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะขาดเนาะเออขาดไม่ขาดหางก็ขาดช่วงนี้ช่วงเบ็ดที่เราเกี่ยวหรือไม่ก็หัวฉีกขาดนะครับเราก็ต้องมาเสียเวลาในการซ่อมหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อความคุ้มค่า ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะเลือกใช้เนาะอ่าก็ประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับ เอออันนี้อาจจะในมุมมองของผมแล้วกัน ชอบเหยื่อประเภทไหนมากกว่ากันระหว่างกบยาง กับ เออเหยื่อ soft พลาสติกหรือว่าปลายาง เออผมให้เปอร์เซ็นต์ในความชอบของผมนะมันค่อนข้างจะก้ำกึ่งมากเลย แต่ผมขอเข้าข้างเรื่องเออความชอบส่วนตัวนะครับผมชอบ เหยื่อ soft พลาสติก <laughs> ชอบพวกนี้มากกว่านะครับแล้วนะเพราะอะไร เพราะว่า เออการที่เราเริ่มตกปลาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกกบยางเนาะมันตกง่ายใช้ง่าย ตกปุ๊บตกปั๊บได้เลยได้แบบ ไม่ต้องเสียเหยื่อเราสามารถตกต่อได้ แต่ว่าเหยื่อพวกนี้มันจะตกแล้วเสียไปเลยนะครับ มันก็จะมีความท้าทายในการตกปลานั่นเองอ่ะ และก็มันมีหลากหลาย action นะครับ action มีเยอะมาก นะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็เออมันมีความท้าทายเอาพูดง่ายๆ คือมันมีความแปลกใหม่นะครับเออ
Okay.
ผมจึง ชื่นชอบเหยื่อประเภทนี้มากกว่านั่นเองนะมันลุ้นเออมันลุ้นกว่านั่นเองพูดง่ายๆนะ โอกาสได้ตัวเนี่ยอาจจะน้อยกว่ากบยาง แต่ว่าความมันเนี่ยบอกเลยว่ามันมันจริงๆนะครับ ถ้าใครได้ เข้าวงการเหยื่อยาง soft พลาสติกแล้วแบบ <laughs> มันสุดจริงๆครับ เราต้องลุ้นตลอดเวลาในการตกเลย ลุ้นว่ามันจะกัดโดนช่วงไหน ต้องส่งไป ในแบบลักษณะไหน หมายลกเราควรส่งแบบไหน น้ำตื้นน้ำลึกเออแบบนี้มัน มีความมันมากกว่านะ ผมจะชอบเจ้าเหยื่อ soft พลาสติกมากกว่านะครับ มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ เหยื่อประเภทไหน ปลากินดีกว่ากันอ่าเหยื่อประเภทไหนปลากินดีกว่ากัน อันนี้เนี่ยเป็นคำตอบที่บอกได้ค่อนข้าง หลากหลายนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ อันนี้ผมขอตอบในมุมมองของผมนะ ปลาจะกินเหยื่อที่มี action เร้ามากกว่านะครับ แต่มันเป็นคำถามที่กว้างนะครับนะนะคำว่าเร้าในที่นี้อาจจะเป็นเหยื่อตัวใหญ่ไงนะ ตัวใหญ่มากกว่า เออตัวใหญ่เนี่ยมันมี ความใหญ่เรียกปลาได้ดีกว่าอ่าเหยื่อ soft พลาสติกงั้นก็เอาพวกนี้จะเรียกปลาได้ดีกว่าเนาะในมุมมองของผมนะ ผมขอตอบว่า เหยื่อ กบยางนะครับ กบยาง เรียกปลาได้ดีกว่านะครับ กบยางเรียกปลาได้ดีกว่า เออเรียกปลาในที่นี้เนี่ยคือดึงดูดความสนใจนะครับ เอาง่ายๆเลยมันมีความวิบวับแวววาวของใบหลิว นะพวกใบหลิวอะไรพวกเนี้ยมันเกิดเสียง ได้ดังกว่าพวกปลายาง ปลายางเนี่ยใช้ หางในการสร้าง action นะครับ มันก็จะมีเสียงแค่ช่วงนี้ จับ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 ไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ แต่กบยางเนี่ยมาเลยฮะ จุบจับจุบจับของใบหลิวนี่แหละ อ่า นี่ความแตกต่างนะ มันแตกต่างแค่นี้เองนะครับนะนะ แตกต่างแค่ใบหลิวนะครับ ผมจึงมองว่า เอ่อกบยางนะจะมีความสนใจมากกว่านะแต่ทำไมนะถึงตอบเออนะบางคนอ้าวแล้วนะบอกกบยางดีกว่าทำไมนะเชียร์ เหยื่อซอฟพลาสติกทำไมนะชอบแบบนี้ คือมันเป็นความหลงใหลอย่างหนึ่งนะอันนี้มันเป็นรสนิยมของใครของมันนะสำหรับผมผมเชื่อว่าเหยื่อซอฟพลาสติกเนี่ยตีสนุกกว่า นะตีสนุกท้าทายกว่าแล้วก็ได้ตัวยากกว่านั่นเอง นะผมก็เลยชื่นชอบเหยื่อประเภทนี้มากกว่านะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยคือมันกินดีทั้งคู่นะครับสำหรับเหยื่อที่เป็นพลาสติกประเภทนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว เอ่อเหยื่อกบยางกับเหยื่อซอฟพลาสติกหรือว่าหนอนยางปลายางนั่นเองนะครับสำหรับนาๆท่านใดมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยในคลิปนี้นะดูแล้วบางทีอาจจะนะทำไมนะตอบอย่างนี้ผมคิดว่าอย่างนี้อย่างนี้มากกว่านะครับสามารถมาพูดคุยกันได้นะครับนะมาคอมเมนต์หรือว่าสอบถามกันได้นะครับใต้เอ่อคอมเมนต์คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้ก็จะ สามพัน คนแล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณนานาทุกท่านนะ ก็มาถึงตรงตรงจุดนี้ได้นี่แบบโอ้กำลังใจจากนานาทุกคนจริงๆนะครับในการทำคลิปทุกคอมเมนต์นะผมอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกแบบดีดีใจมากๆนะผมกล้าพูดได้เลยว่านักยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่ยังทำคลิปต่อเนี่ยเพราะมีคนมาคอมเมนต์นี่แหละนะกำลังใจจากนานานะ เอ่อการทำคลิปสักคลิปหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างยากนะผมพูดเลยว่ามันไม่ใช่ว่าตกปลาไปแล้วจะได้คลิปลงมาเลยอะไรเลยเนี่ยถ้าลองทำจริงๆแล้วมันค่อนข้างยากจริงๆนะเอ่อการมี ความคิดเห็นจากนานาที่มาดูแล้วเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ชื่นใจจริงๆครับต้องขอขอบคุณนานาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับจะมารีวิวอะไรให้ชมอีกเจอกันครับสวัสดีครับ